สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยนะครับผม สูตรเม็ดเดียวสามฮานอย ยี่สิบแปด เดือน เก้า ปีหกเจ็ดนะครับผม สามฮานอยเมื่อวานนี้ผมให้เก้านะครับ วันที่วันที่ยี่สิบเจ็ดเมื่อวานนี้นะให้เก้านะครับผมเก้ามานะ เก้ามาผมเน้นพิเศษ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เข้าเก้าหนึ่ง เข้าตรงๆนะครับผม เก้าหนึ่งตรงๆ เอ่อปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองหนึ่งแปดสี่หนึ่งไม่มานะครับผมปกติหลุดนะ วี ไอ พี เก้าแปดเก้าแล้วก็แปดสาม แปดเก้าเข้าอยู่แต่ว่าเป็นตัวกัน แปดเก้าเก้าแปดนะเป็นตัวกัน ก็เน้นถูกนะครับผมเน้นปกติ สี่สิบ วี ไอ พี สี่สิบ อ่ะ เข้า วี ไอ พี กับพิเศษเนาะ อ่ะเก้ามาสองรอบนะครับผมถ้าถ้านับจากเฉพาะกิจด้วย เฉพาะกิจก็มีเก้ามาเหมือนกันนะ เก้า เก้าหนึ่งเนาะเออ เฉพาะกิจเก้าหนึ่ง อ่ะมาดูของวันนี้นะครับผม วันนี้มาอีกแน่นอนครับผม วันนี้มั่นใจมาแน่นอน สามฮานอยวันนี้ขอให้มี เลขสี่มา สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ ห้า สี่สอง สี่สาม สี่หนึ่ง ไม่มีแต่สี่ศูนย์นะ สี่ศูนย์กับสี่สี่ สามฮานอยครับผม พิเศษปกติ วี ไอ พี เน้นพิเศษ ยี่สิบ ปกติ สี่สิบ วี ไอ พี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่แน่นอนครับผมวันนี้สี่มาแน่นอน สี่แปด สี่แปด สี่เจ็ด สี่หก สี่เก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะครับผม ก็ จบไปแล้วครับผมสำหรับ ฮานอยสูตรเม็ดเดียวครับผมสามฮานอย ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ